งั้นสรุปง่ายๆครับ วงจรแรกคืออัดประจุสีแดง อีกวงจรคือการคายประจุ ดังนั้นคำถามคือถ้าโยกสวิตช์แล้วเนี่ย ค่าความจุของ C2 จะเป็นเท่าไหร่ ตอนคายประจุให้ C2 ไปแล้วเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลักการของการอัดประจุคล้ายๆหลักการของ power bank ทีนี้ครับ ขอสนใจกันที่การคายประจุ น้องๆครับ หลักการของการคายประจุเนี่ย เขาเรียกว่ากฎของการถ่ายเทประจุ กฎของการถ่ายเทประจุ หลักการคือ 1. ประจุ ตอนที่เข้ามา ประจุก่อนชาร์จจะเท่ากับประจุหลังชาร์จ หรือบางคนอาจจะบอกว่าประจุ ก่อนอัดกับหลังคายมันจะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยก่อนกับหลังจะต้องเท่ากัน พอมันเท่ากันปุ๊บ concept ที่ 2 คือ ความต่างศักย์จะเท่ากัน มันจะหยุดคายเมื่อไหร่ เมื่อความต่างศักย์เท่ากัน V เท่า นะครับ V เท่าจะหยุดถ่ายเท หรือหยุดคายนั่นเอง มันจะหยุด ทุกอย่างสมดุลแล้วไงมันจะหยุด เก็บสะสมแล้วอิ่มละเหมือนหนูกินข้าวเยอะๆหนูก็ไม่อยากกินต่อละมันแบบมันนกแก้วแล้วลูกเป็นไงลูกมาคอเห็นไหมนกแก้วมาคอนะครับผมนะมันอิ่มแล้วอ่ะใครอยากจะไปกินอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องๆรู้ concept นี้เอาจดไว้ก่อนนะครับกฎของการถ่ายเท Q ก่อนเท่ากับ Q หลัง 2 V เท่าแล้วจะต้องหยุด ข้อนี้พี่ต้องใช้เวลาในการอธิบายนิดนึง เพราะว่าเป็นข้อสอบพิเศษ โอเคนะ เอาละครับ คราวนี้ครับเราจะใช้ concept นี่แหละ ที่ค่า V มันเท่ากัน ที่วงจรคายนี่แหละ วงจรคายเนี่ยที่มันสับเข้าไปที่ B แล้วเนี่ยนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะ พี่ฟิวขอเขียนว่า V เท่ากับ V ก่อน V เท่ากับ V เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งเขียนตัวห้อยนะ